สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้จับประเด็นเรื่องโรคหัวใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ มีคนแชร์ประสบการณ์นะคะว่าตนเองเนี่ยมีอาการเจ็บแน่นที่หน้าอกค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเป็นโรคกรดไหลย้อน มีการไปหายามาทานเองนะคะ แต่สุดท้ายค่ะไม่หายสักทีก็เลยไปตรวจกับคุณหมอ พบว่าตัวเองเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน แล้วตกลงว่าถ้าเรามีอาการแน่นหน้าอกเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปถามคุณหมอโจ นายแพทย์สิทธิลักษณ์ วงศ์วันธนี อายุรแพทย์โรคหัวใจจากโรงพยาบาลระยองกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้มีข้อสงสัยในเรื่องของอาการเจ็บแน่นที่หน้าอกค่ะคุณหมอว่าเราจะมีวิธีการแยกอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้ยังไงคะว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นโรคหัวใจค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ ครับอาการเจ็บแน่นหน้าอกเป็นอาการเจ็บที่เกิดอยู่ทางช่วงอกนะครับเพราะฉะนั้นอวัยวะในบริเวณนี้ก็สามารถก่อให้เกิดอาการแน่นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปอดข้างหน้านะครับ
ค่ะ
หัวใจหลอดอาหารนะครับหรือแม้แต่กระดูกสันหลังนะครับหลายๆครั้งทำให้อาการออกมาแน่นๆ ออกมาทางข้างหน้าเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าอาการที่มีอันตรายถึงชีวิตคือโรคหัวใจ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาการเจ็บแน่นหน้าอกก็จึงเป็นอาการที่ทางโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลก็จะมีการคัดกรองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอาเบื้องต้นก่อนสำหรับ คนที่เจ็บแน่นหน้าอกแล้วเกิดจากเส้นเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
นะครับอาการเนี่ยก็จะมีความจำเพาะนะครับแต่ต้องเรียนเบื้องต้นว่าคนไข้ที่เส้นเลือดหัวใจตันเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ
100 คน เจ็บหน้าอกแค่ 70 มี 30 คนที่อาจจะไม่มีอาการเจ็บหน้าอกนะครับและใน
อืมค่ะ ค่ะ
70 คนที่มีอาการเจ็บหน้าอกอาการก็อาจจะไม่ตามตำราเป๊ะๆสักครึ่งหนึ่ง นะครับมีอาการที่เหมือนตามตำราก็คือเจ็บแน่นหน้าอก
ค่ะ
บรรยายเหมือนกับมีเด็กมานั่งทับอยู่บนหน้าอกอาจจะร้าวไปทางแขนซ้ายด้านในอาจจะร้าวไปทางกรามด้านซ้ายหรือบางคนในการเจ็บที่ เป็นมากๆอาจจะลงมาที่ช่องท้องซึ่งอาการอาจจะเจ็บลิ้นปี่คล้ายๆกรดไหลย้อนหรือร้าวไปด้านหลังก็อาจจะเป็นไปได้นะครับฉะนั้นอาการที่เป็นลักษณะเราเรียกว่าเฉพาะเจาะจงแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปโรงพยาบาลคุณหมอไม่ค่อยพลาดใครดูก็รู้ซึ่งแต่จะต้องเรียนว่าเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของประมาณ 70% เท่านั้นเองที่มีอาการที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งของกลุ่มที่มีอาการเจ็บหน้าอกอาการจะมึนๆแน่นๆบางทีก็ ไม่แน่ไม่นอนเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างด้วย ซ้ำร้ายกว่านั้น 30% ไม่เจ็บหน้าอกเลย
ค่ะ
นะครับมาด้วยอาการอย่างอื่นเช่นหัวใจไม่ทำงานก็มีอาการน้ำท่วมปอดหรืออาจจะมาด้วยวูบหมดสติ นะครับซึ่งอาการพวกนี้ก็ เป็นอาการที่ไม่ได้เจ็บหน้าอกแต่เกิดจากเส้นเลือดหัวใจตันเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการที่ เฉพาะเจาะจงไปโรงพยาบาลอันนี้ตรงไปตรงมานะครับส่วนที่เป็นอาการที่ไม่ค่อยชัดเจนนักก็ถ้ามีความเสี่ยงเยอะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องเจอคุณหมอใกล้บ้านก่อนนะครับซึ่งทุกโรงพยาบาลเนี่ยเรามีระบบการคัดกรองเส้นเลือดหัวใจตันเฉียบพลันอยู่แล้วนะครับรวมถึงถ้าไปโรงพยาบาลไม่ได้เรามีสาย169ไว้โทรเรียกนะครับถ้าโทรบอก ทางทีมเวชศาสตร์ฉุกเฉินก็จะจัดรถพยาบาลที่เหมาะสมกับท่านเพื่อพาท่านเข้าไปหาโรงพยาบาลที่มีความพร้อมเรื่องของการรักษาเส้นเลือดหัวใจตันเฉียบพลันครับ
คือเมื่อไม่นานมานี้ค่ะมันมีข่าวที่ว่ามีคนที่เจ็บแน่นหน้าอกอะค่ะแล้วไปหาคุณหมอทีนี้คุณหมอเขาก็ตรวจไม่พบอะค่ะคือเขาก็สันนิษฐานนะคะว่าจะเป็นกรดไหลย้อนแต่ทีนี้พอตรวจไปตรวจมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาการของโรคหัวใจอันนี้ก็คือสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องไปตรวจ
ครับ
check up ร่างกายใช่ไหมคะคุณหมอให้ คุณหมอเขายืนยันกับเราอีกทีใช่ไหมคะ
กลุ่มที่เป็นอาการเฉียบพลันนะครับคือต้องนึกว่าโรคกลุ่มนี้คือโรคหลอดเลือดอาการที่เกิดขึ้นก็คือเกิดอาการตันเฉียบพลันของเส้นเลือดนะครับซึ่งจะมี2แบบแบบหนึ่งคือตันเฉียบพลันอีกแบบหนึ่งคือตีบเฉียบพลัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตันแปลว่าเส้นเลือดทั้งเส้นเส้นใหญ่นะครับตันไปทั้งเส้นเลยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเส้นเลือดอันนั้นไปเลี้ยง กล้ามเนื้อหัวใจในปริมาณที่เยอะแค่ไหน ถ้า กล้ามเนื้อหัวใจ ตายเยอะๆหัวใจก็หยุดทำงานคนไข้ก็เสียชีวิตถ้ายังตายไม่เยอะมากแต่ว่าไม่เพียงพอสำหรับการสูบเลือดไปเลี้ยงร่างกายคนไข้ก็อาจจะมีความดันตกอาจจะมีน้ำท่วมปอดนะครับทีนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของเส้นเลือดที่ตันหรือกลุ่มที่เส้นเลือดตีบนะครับคือกลุ่มที่เส้นเลือดตีบเฉียบพลันคือยังมีเลือดไปเลี้ยงได้บ้างไม่ถึงขนาดตันซะทีเดียวขึ้นอยู่กับอาการว่าอาการนั้นส่งให้อาการแน่นอกเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือทำให้กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนที่มันหยุดทำงานไปทำให้เกิดอาการข้างเคียงของการที่หัวใจไม่ทำงานเช่น น้ำท่วมปอดเช่นวูบหมดสติ
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้
เรา ค่ะ
คุณหมอที่ช่วยดูว่า
อืม
อาการที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากหัวใจหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆ ครั้ง อาการพวกนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับอาการกรดไหลย้อน
ค่ะ
นะครับเช่นอาการคนไข้ที่มีอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยหลายๆ ครั้งกระเพาะก็จะทำงานน้อยพอกระเพาะทำงานน้อยก็มีอาการคล้ายๆกรดไหลย้อนเหมือนกันเลยนะครับโดยที่คนไข้ไม่มีอาการเจ็บหน้าอกด้วยซ้ำแต่ต้นเหตุเป็นจากเส้นเลือดหัวใจตีบครับ
ค่ะแล้วเรื่องของกลุ่มเสี่ยงล่ะคะคุณหมอมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหนบ้างคะที่จะมีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจตรงนี้ได้บ้าง
ครับอันนี้ก็จะช่วยคัดกรองนะครับเพราะว่าในคนที่เสี่ยงเยอะๆเจ็บหน้าอกกับคนเสี่ยงน้อยๆเจ็บหน้าอกเรารักษาไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเด็กอายุ12ขวบ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆเจ็บหน้าอกมาโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอคงไม่คิดถึงเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นอย่างแรกเนื่องจากว่าเด็ก12ขวบเนี่ยความเสี่ยงมันต่ำมากนะครับซึ่งความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดเนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับคือเรามองโรคเส้นเลือดทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคเดียวกันซึ่งเป็นโรคที่ทำให้มนุษย์เราเสียชีวิตเยอะที่สุดเส้นเลือดไปตีบไปแตกที่หัวเราก็เป็นอัมพาตนะครับไปตีบไปตันที่หัวใจแล้วก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับความเสี่ยงทั้งหมดเราจะแบ่งเป็นประมาณสัก 6-7 อย่าง ก็คือมีปัจจัยเสี่ยงที่เราไม่สามารถปรับปรุงได้
ค่ะ
อายุ เพศเรารู้ว่าคนอายุเกิน 60 ปี มีความเสี่ยงมากกว่าคนอายุน้อยกว่า 60 นะครับเพศเรารู้ผู้ชายเป็นง่ายกว่าผู้หญิง
ค่ะ
นะครับสองอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราไม่สามารถปรับปรุงได้นะครับแต่รู้ว่ามีความเสี่ยงฉะนั้นคนที่อายุเยอะเกิน
ค่ะ
60 เป็นผู้ชายเรารู้อยู่แล้วกลุ่มพวกนี้เสี่ยงกว่า ผู้หญิง
ค่ะ
นะครับ ที่อายุน้อยนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ความดันนะครับ แล้วก็ไขมันนะครับไขมันก็คือไขมันดีต่ำไขมันเลวสูงนะครับ
ค่ะ
โดยไขมันเลวก็คือ LDL ไขมันดีก็คือ HDL
ค่ะ
ทั้ง3อย่างนี้ต้องตรวจร่างกายครับ ไม่ตรวจไม่รู้นะครับความดันกว่าจะมีอาการความดันต้องขึ้นไปถึง190 200ถึงจะมีอาการเจ็บหน้าอกเจ็บหัวปวดหัวให้รู้นะครับเบาหวานก็เหมือนกันถ้าไม่เป็นเยอะขนาด 300-400 ขึ้นไปเนี่ยคนไข้อาจจะไม่มีอาการเลยอาจจะไม่มีอาการได้หลายสิบปีนะครับกว่าจะเริ่มมีอาการคือเส้นเลือดตันแล้วนะครับหรือไขมันสูงนี่ก็ไม่มีอาการเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง3อย่างนี้เนี่ยรู้ได้ด้วยกันตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำว่า คนปกติเนี่ยถ้าอายุเกิน 40 ปีขึ้นไปควรได้รับการตรวจสุขภาพทุกปีเพื่อคัดกรองความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดเนื่องจากมันเป็นโรคที่ทำให้มนุษย์เราตายเยอะที่สุดนะครับพอพวกนี้เป็นไปนานๆเราก็เรียกโรคพวกนี้ว่าคือ
ค่ะ
NCD
อืม
นะครับก็คือเป็นโรคเรื้อรังที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเส้นเลือดพังไตพัง หรือเส้นเลือดสมองตีบเราก็จะเกิดอาการเกิดโรคขึ้น
อืม
ฉะนั้นเป็นความจำเป็นของทุกๆคนที่อายุสูงขึ้นเริ่มมีความเสี่ยง ก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะครับความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่แก้ได้แล้วความเสี่ยงสูงที่สุดก็คือเรื่องบุหรี่
อืม
นะครับบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ปกติมีความเสี่ยงทั้งนั้น นะครับงั้นเลิกได้เลิก อีกอันนึงก็จะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะปรับไม่ได้เหมือนกันก็คือประวัติครอบครัว นะครับคือถ้ามีญาติสายตรง บนล่างซ้ายขวานะครับบนล่างก็คือพ่อแม่เราซ้ายขวาก็คือพี่น้องเรา ล่างก็คือลูกเราถ้ามีใครสักคนอยู่ๆก็ นอนไม่ตื่นอายุน้อยๆหรืออยู่เส้นเลือดตีบต้องไปผ่าตัดต้องไปทำบายพาสที่อายุน้อยกว่า60นะครับมีความเสี่ยงว่าท่านจะได้มรดกนั้นมานะครับเพราะฉะนั้นมรดกพวกนี้เราสามารถปรับปรุงได้ถ้าเป็นมรดกชนิดไขมันสูงเดี๋ยวนี้ถ้าท่านสามารถไปตรวจพบว่าไขมันสูงสามารถรับยาได้สิทธิ์ที่ประชาชนชาวไทยตอนนี้ก็สามารถเบิกเข้าถึงการรักษาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันสามารถเข้าถึงการรักษาได้ เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยท่านต้องไปตรวจก่อนแหละนะครับต้องตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อีกอันที่ สามารถ ปรับปรุงความเสี่ยงมองได้คือเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับ ในที่นี้ก็จะหมายถึงการออกกำลังกายที่เป็นชนิด cardio เท่านั้น การออกกำลังกายชนิดที่เป็น cardio ก็คือการเดินวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน นะครับอย่างน้อยๆ150 นาทีต่อสัปดาห์ นะครับง่ายที่สุดสำหรับประชาชนก็คือการเดิน นะครับเป็นการเดินเร็วๆนะฮะไม่ใช่เดินช้าๆนะครับภาษานักวิ่งเราเรียกว่าประมาณเพส12ถึงเพส14แปลว่า1กิโลเมตรต้องเดินให้ได้ไม่เกิน14นาที นะครับอาทิตย์หนึ่ง150นาทีแปลว่าท่านต้องเดิน วันละ3กิโลอาทิตย์ละ5วัน จริงๆมันมีเหตุผลว่าเราต้องการให้หัวใจเต้นขึ้นไปประมาณสัก 60-70% ของที่หัวใจสามารถทำได้
แล้วเดินขึ้นลงบันไดได้ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ขอให้หัวใจเต้นขึ้นไป 100ถึง120ก็ใช้ได้แล้ว
<laughs> อ๋อ โอเค
นะครับ
แล้วสำหรับผู้ป่วยที่ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอเขาจะมีวิธีการตรวจหรือว่ามีขั้นตอนในการตรวจยังไงบ้างคะ
ครับในกลุ่มคนไข้ที่สงสัยเส้นเลือดตีบหรือการเฉียบพลันนะครับเมื่อเจอคุณหมอขั้นแรกก็จะต้องคัดกรองด้วยประวัติก่อน
ค่ะ
นะครับว่าท่านเป็นคนที่มีความเสี่ยงไหมอย่างที่ผมเรียนเด็ก12อายุเจ็บหน้าอกมาเนี่ยเราคงไม่เอาไปตรวจคลื่นหัวใจสักทันทีทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันอายุ70บอกเจ็บหน้าอกมาเนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลก็จะพาท่านไปห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
ไม่ต้องรอคิวนะครับแล้วก็ทำการตรวจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจเลยนะครับซึ่งการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ว่าณขณะนั้นเนี่ย กล้ามเนื้อหัวใจมีเลือดพอใช้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคือถ้ามีอาการขาดเลือดขึ้นมาเราก็จะเห็นว่า กราฟหัวใจมันจะคลื่นหัวใจเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าถ้ากราฟหัวใจมันไม่ชัดนะครับซึ่งผลเนี่ยมันไม่ได้ออกขาวกับดำนะฮะบางครั้งเนี่ย มันมีความไม่ชัดสีเทาๆบ้างงั้นคุณหมออาจจะต้องตรวจเพิ่มนะครับก็จะมีการเจาะเลือดซึ่งถ้ากล้ามเนื้อหัวใจมีการบาดเจ็บเราจะสามารถจับได้จากเลือดว่าถ้ากล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดจนเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยมันจะสามารถจับได้จากเลือดว่ามีเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจขึ้นจากในเลือดซึ่งมันจะบอกว่าอาการที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเหมือนโรคหัวใจหรือไม่เหมือนโรคหัวใจแต่มันมีกล้ามเนื้อหัวใจบาดเจ็บนะครับ ฉะนั้นคุณหมอจะทำการรักษาด้วยการให้ยาและอาจจะทำบอลลูนในคนที่มีความเสี่ยงสูงมากๆซึ่งโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขเราโรงพยาบาลใหญ่สามารถทำได้หมดอยู่แล้ว นะครับ หรือว่าถ้าอาการยังไม่ชัดอีก ในกลุ่มที่ เส้นเลือดตีบแต่ไม่ตัน นะครับตอนนั่งอยู่เฉยๆ เลือดก็จะพอใช้เพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะปกตินะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอก็อาจจะมีอาการเทสอีกแบบหนึ่งก็คือการให้ไปเดินสายพาน นะครับการเดินสายพานก็เพื่อว่า ในภาวะปกติร่างกายต้องการใช้เลือดไม่เยอะหัวใจก็ต้องการใช้เลือดไม่เยอะเลือดก็จะพอใช้กราฟหัวใจบอกไม่ได้งั้นเราให้คนไข้ไปเดินสายพานแล้วก็ติดคลื่นหัวใจไปขณะที่กำลังเดินอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินร่างกายทำงานเยอะขึ้น หัวใจจะอยากได้เลือดเยอะขึ้นถ้าหัวใจต้องการใช้เลือดเยอะขึ้นเส้นเลือดที่มีหัวใจตีบอยู่เส้นเลือดหัวใจตีบอยู่ก็จะเลือดไม่พอใช้ก็จะเห็นอาการขาดเลือดซึ่งเห็นได้จากกราฟหัวใจตอนที่คนไข้กำลังเดินสายพานนั่นจะอีกเคสหนึ่งที่เราอาจจะส่งทำในกลุ่มที่น่าสงสัยแต่ผลการตรวจเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นคลื่นหัวใจตรวจเลือดปกติหมด นะครับคุณหมออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะเริ่มการรักษาแบบเส้นเลือดหัวใจตีบเลยไหมซึ่งมันจะมียาอยู่เยอะพอสมควรนะครับหรือบวกลบอาจจะต้องไปทำบอลลูนด่วนหรืออาจจะต้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นกระบวนการคัดกรองของแต่ละโรงพยาบาลก็จะประมาณนี้ซึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเส้นเลือดหัวใจตีบถ้าท่านใช้บริการ169ทีมที่ไปรับท่านก็จะคัดกรองให้ไปส่งท่านที่โรงพยาบาลที่มีความสามารถในการตรวจพวกนี้ นะครับ คลินิกทั่วไปอาจจะตรวจ พวกนี้ไม่ได้นะครับอย่างน้อยอาจจะได้แค่คลื่นหัวใจตรวจเลือดเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะ
สุดท้ายค่ะขอให้คุณหมอให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องค่ะเพื่อเลี่ยงการเกิดปัญหาที่เกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจค่ะ
เนื่องจากว่าโรคเส้นเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดไตเป็นโรคเดียวกันนะครับเราเรียกรวมๆว่าเป็นโรคของเส้นเลือดนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือป้องกัน ไม่ให้เส้นเลือดเราเสื่อม นะครับเดี๋ยวนี้อายุเฉลี่ยคนไทย 79 ปีถ้าเราอยากเป็นอายุ 79 ที่ยังเดินได้แข็งแรงระบบความจำยังดีเราต้องดูแลเส้นเลือดของเราให้ปกติโดยการดูความเสี่ยงนะครับรู้ว่าความเสี่ยงเราจะยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่ออายุเยอะขึ้น จุดเหมาะสมก็คือ 40 นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านอายุเกิน 40 แล้วนะครับท่านควรจะตรวจสุขภาพอย่างน้อยๆทุกปีนะครับเรารู้ว่าเราอายุเยอะขึ้น ความดันโลหิตมันจะสูงขึ้นนะครับแต่ไม่รู้จะสูงที่อายุเท่าไหร่ถ้าท่านไม่วัดท่านไม่รู้เลยนะครับความดันโลหิตสูงถ้าท่านสามารถปรับปรุงด้วยวิธีใช้ยาหรือไม่ใช้ยาก็ดี ให้ความดันลดมาปกติซึ่งเดี๋ยวนี้ค่าปกติคือ 120/70 เรารู้ว่าคนที่ความดันปกติอายุยืนกว่าคนที่ความดันสูงนะครับ ไขมันก็เช่นกัน ไขมันดีสามารถสูงขึ้นได้ด้วยการออกกำลังกายที่ผมเรียนไปแล้วก็คือออกกำลังกายแบบ cardio ครับ โดยอย่างน้อยๆเนี่ย150 นาทีต่อสัปดาห์ไขมันเลวหรือ LDL นะครับเราเริ่มรักษาที่ไขมันเลวเกิน 190 นะครับส่วนการรักษาจะเป็นวิธี กินยาหรือไม่กินยาแล้วแต่พฤติกรรมของท่านนะครับค่า LDL จะสูงขึ้นเมื่อท่านกินไขมันที่คุณภาพไม่ดี ทุกวันนะครับถ้าไขมันเลวเกิน 190 ท่านจะต้องปรับปรุงการทานอาหารหน่อยนะครับไม่ควรทานของผัดของทอดเยอะ ควรจะเน้นปิ้งนึ่งย่างต้มแล้วก็ความเสี่ยงก็คือเบาหวานนะครับถ้าท่านไม่ตรวจเลือดท่านไม่มีวันรู้เลยว่าน้ำตาลท่านสูงหรือเปล่านะครับถ้าน้ำตาลท่านสูงท่านก็ต้องเลือกว่าจะคุมด้วยวิธีใช้ยาหรือไม่ใช้ยาซึ่งมีรายละเอียดครับผมก็คิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องพบคุณหมอแหละถ้า มี ตัวเบาหวานสูงนะครับซึ่งมันจะพ่วงมากับโรคอ้วนอีกนะครับอีกอันนึงที่แนะนำก็คือต้องชั่งน้ำหนัก นะครับชั่งน้ำหนักทุกวัน ดัชนีมวลกายที่เราแนะนำก็ไม่อยากให้เกิน28ถ้าท่านพุงใหญ่ก็ลดพุงซะนะครับหรือเอา สายวัดมาวัดที่เอวก็ได้นะครับวัดตรงสะดือ นะครับผู้ชายเอา36นิ้วผู้หญิงเอา34ความเสี่ยง ที่เหลือก็คือสูบบุหรี่นะครับถ้าท่านสูบบุหรี่ไม่ว่ามีใครในบ้านเป็นโรคหัวใจอยู่ก็ตามท่านควรจะเลิกนะครับเพราะส่งผลเสียทั้งตัวท่านและ ส่งผลเสียกับคนที่ได้กลิ่นบุหรี่ของท่านด้วยก็ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้สำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังไม่มีอาการนะครับถ้ามีอาการแล้วอาการเหมือนมากๆใช้บริการ169ครับในการโทรศัพท์แล้วเรียกทีมของสาธารณสุขพาท่านไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับตรวจสุขภาพทุกปี ทุกท่านก็จะมีอายุยืนยาว ตามค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปแบบแข็งแรงครับ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ถ้ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอกแล้วสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่ให้ไปพบคุณหมอค่ะเพื่อรับการตรวจคัดกรองเพราะว่าโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเจ็บแน่นหน้าอกอย่างเดียวค่ะอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยและที่สำคัญนะคะดูแลสุขภาพตัวเองค่ะหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ